สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาถักหมวกถวายพระด้วยไหมนาโนซอฟจะมีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเวลาประกบจอมหมวกนะคะ มันจะตึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ปลายไหมให้เหลือไว้ประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะคะ เหลือไว้ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายตอนที่เราประกบจอมหมวก ตรงนี้มันจะช่วยได้นะคะ ไม่ทำให้ชิ้นงานมันตึงนะคะ วิธีเริ่มต้นเกี่ยวไหมตรงพินสีขาวนะคะ จากนั้นให้ มือขวาก็หมุนไปแล้วก็พันสลับขึ้นลงแบบนี้นะคะ พันสลับกันจนครบรอบ พอมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เราเอาไหมเสียบไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้า เส้นไหมมันหลุดออกจากตรงเสียบตรงนี้นะคะ ไหมมันจะหลุดออกจากพินนะคะ แล้วก็เอามาเกี่ยวไว้ด้านล่าง ตรงนี้เราจะใช้วิธีจับเอาก็ได้ หรือว่าจะเอามาล็อกกับ ตัวล็อกไหมด้านล่างก็ได้นะคะ จากนั้นให้เราเคลียร์ตรงนี้สำหรับหมวกพระนกจะใช้อยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแถว เราก็หมุนไปมือหมุนไปด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ หมุนไปแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าเส้นไหมมันไม่หลุดจากตรงนี้นะคะ อ่า มันก็จะไม่มีไหมหลุดออกจากพิน ถ้าไหมหลุดออกจากพินนะคะ ถามว่าแก้ไขยังไง มันแก้ไม่ได้นะคะ เราต้องเริ่มใหม่อย่างเดียว เราก็หมุนลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ของนกใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสองแถวนะคะ จะ จะเหลืออีกแปดแถว จากนั้นจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ติดปัญหาตรงเวลาประกบจอมหมวกแล้วสุดท้ายมันจะตึงนะคะ ไอ้เส้นที่เราเหลือปลายไหมไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ ปลายไหมอยู่ด้านนี้ เราจะดึงย้อนนะคะ ย้อนกลับมาให้มันมาปลายไหมมันมาอยู่ตรง ตรงสุดท้ายเลยนะคะ ใช้วิธีแบบนี้นะคะ ดึง ดึงให้มันย่น ถอยออกมาแบบนี้ เหลือไว้ประมาณสักสองนิ้ว แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึง ดึงให้มันย้อนกลับมาอยู่ด้านหลัง ตรงนี้มันจะช่วยได้นะคะ เวลาสุดท้ายแล้วมันจะไม่ตึงเลยนะคะ อันนี้คือปลายไหมให้มันมาอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามือลูบแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอา แถวแรกนะคะ มันจะมีแถวแรกสุดเลย เอามาเกี่ยวกับพิน ใส่ไปทีละหนึ่งหลักนะคะ เสียบมัน เส้นไหมตรงนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ให้ให้พินมันเกี่ยวไหมลงไปพร้อมกันมืออีกข้างหนึ่ง สำหรับตรงนี้นะคะ ปกติเราหมุนเราจะจับตรงตรงกลมๆ ให้เราจับตรงนี้เพื่อถนอมเครื่องนะคะ เพราะว่าเราประกบสองชั้นมันจะฝืดๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ไหม อ่าพินมันเกี่ยวเส้นไหมตรงนี้ลงไปด้วย แล้วมืออีกข้างหนึ่งเราก็ จับเสียบไปทีละ พินนะคะ เราก็ใส่มาทุกพินนะคะ จนสุดนะคะ จะสังเกตว่าปลายไหมที่เรา ดึงมาไว้ตรงสุดท้ายนะคะ มันก็จะหายไปเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เอาใส่ให้มันครบห่วงเลยนะคะ มันจะไม่ตึงแล้วก็ไม่ล้างเลยนะคะ หลังจากเราประกบจอหมวกเสร็จแล้ว เราก็จะปั่นไป ปั่นไปให้ครบหนึ่งร้อยสิบนะคะ หลังจากที่เราปั่นมาได้หนึ่งร้อยสิบแถวแล้วนะคะ เราก็จะเก็บชิ้นงานออกจากเครื่องนะคะ ให้เหลือปลายไหมไว้ประมาณสักหนึ่งรอบ รอบวงของเครื่อง จากนั้นเราก็จะใช้เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรมนะคะ เก็บชิ้นงานออกจากเครื่อง ด้านขวาเราก็จะหมุนไปนะคะ หมุนไปด้านหน้า แบบนี้นะคะ ประมาณสัก สามสี่ พิน ถ้าเราเอาไปเยอะเดี๋ยวมันจะหลุดนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มสอดค่อยๆสอดทีละพิน แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเก็บชิ้นงานออกจากเครื่องแล้วนะคะ เราก็ลูดใช้ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงแล้วก็จับจีบตรงจอมหมวกให้มันสวยนะคะ แล้วก็ใช้ไหม เย็บแบบนี้นะคะ สลับไปสลับมา จากนั้นก็ทิ่มปลายเข็มลงไปเก็บซ่อนไว้ด้านใน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะมีหมวกไปถวายพระกัน ยังไงลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ